เสี้ยวอันตรายโอ้โดน โอ้นะ เปิดแล้วครับโก้ เอาเร็วกัดเอาเร็วมาชิงตรงนี้เลยเจด รุดแล้วโอ้ ปักเลย รัวเลย บอลแท็กครับ บี ที ห้าห้า ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่า เผื่อว่าใครจะใช้จะได้สั่งมาใช้ได้ เอาเร็วอยู่เอาอยู่เร็วอยู่เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เชษโดนแล้วครับ โดน โอ้โดนครับของเชษ เอา สวัสดีครับ สวัสดี สิบเอ็ดโมงกว่านะครับ วันนี้เป็นอีกวันครับที่จะพาไปล่องเรือยางตีเหยื่อปลอมกันนะครับไปตีในบึงน้ำก่อยนี้ครับล่องไปล่องมาอยู่แถวนี้ครับแล้วก็อาจจะไปตรงเกาะกลางน้ำตรงนั้นนะครับมันจะมีเกาะอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูครับวันนี้มากับน้องเชษนะครับเรือยางเรา ยังอยู่ดีครับ เป็นรูไปสองรูปะแล้วนะครับนี่ครับ ตีเหยื่อปลอมอย่างเดียวนะครับตรงนั้นเป็นเกาะนะครับเห็นไหมครับนี่ครับน้ำเต็มนะครับ ไม่รู้มีปลาไหมครับมันร้อนด้วยครับมาครับลองดูวันนี้ลุ้นกันครับล่องเรือยางตีเหยื่อปลอมอีกวันครับ ลงน้ำแล้ว เอาเชือกมาพุพาวไว้ก่อน นี่นะ วันนี้เล่นแต่เหยื่อใต้น้ำเลยก็ผิวน้ำเดียวก่อน เปิดเลยเลยใครเปิดวันนี้ใครเปิดก่อนครับปลายังไม่มาครับใครจะเปิด เอาให้โอกาส เชษเปิดดำตื้นนะครับเอาผมดำลึกครับ ดำตื้นกับดำลึกใครจะเปิดก่อน กูพยายามแหละ action เหยื่อตัวนี้มันอยู่ไหนอยู่ใต้น้ำลึกจริงอยู่นี่ เออ มีโอกาสคลองไหมวันนี้ อืม นั่นนั่นหมา ไอ้นั่นหมาไอ้ไส้ชังทีมันมีห้อยติดมันหมา ซึ่งมันจะ เสี้ยวอันตรายโอ้โดน
ดูเร็ว
โอ้นะ
โอ้ย
เปิดแล้วครับ
มาครับ
เอาลุดแล้วเอาลุด ไอ้ยะ
มาเขา
ซา หลุดเฉยครับหลุดได้ผือวะ
มันอมไม่เป็นกันนะ
เออ ปัสสะ
เปิดก่อนเลย
เปิดแล้วครับ แต่ยังไม่ได้กินนะครับแค่เปิดครับ <laughs> หลุดเฉยครับมาแล้วครับตัวแรกครับอย่างน้อยก็มีปลานะครับหลุด เจ็บแล้วนั่นนะ ไปแล้วอะมันเจ็บแล้ว ปล่อยน้ำลงมันจะเป็นหาดตรงนี้ เข้าไปเลยเนาะ เราถึงเกาะกลางน้ำแล้วครับ นี่ครับตรงนี้เวลาน้ำลงจะเป็นเกาะนะครับ ตรงนี้น่าตีเพนซิลก็เจ๋งนะ เออ เอาเอาข้าวไปลบลมแล้วเราตีได้เลย สวยงาม เอา เอาเช็ด
ข้าวเบนเนาะนั่น
นก
ไปอย่างนี้
เอาแล้วน้องนี่ไหนเอานี่ ตรงนั้นเป็นวังอยู่นะเช็ดนะ โอ้ยโก้ เอาเดียวกัดเอาเดียวมาชิงตรงนี้เลยเช็ด <laughs> นี่มาชิงถ่ายเรื่อย ซ่าโลกแล้ว มาชิงก็ถ่ายเรื่อย <laughs> ว่าไปแล้ว
เป็นชื่อน่าจะโดนกัน
มันตามตั้งแต่ถึงจริงเลยเจ๊นะ บ้าบอโก้กำลังจะยก <laughs> โลกแล้วตัวไปใหญ่เลยวะ โดนแย่งเลยครับโดนแย่งเหยื่อครับ เออที่นี่ปลากัดเดี๋ยวเจ๊ สองตัวนะที่นู้นไม่กัดเลยเดี๋ยวนะ เนี่ยวันนี้นี่ก็มาดึงส่วนเลยเดี๋ยว เอาแล้ว ไม่รุด รุดแล้วโอ้ ปักเลย รัวเลย
ปักเลย
เออ แม่ง
ไม่เยอะนะ
ไอ้ยา เดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าไม่เยอะ เมื่อกี้เรือเราโดนเหยื่อนะครับ เป็นรูครับนี่ครับผมปะแล้วนะครับเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูตอนปะนะครับ เป็นแผ่น พี วี ซี นะครับปะด้วยกาวยางไม่ติดนะครับมันต้องใช้กาว พี วี ซี นะครับก็คือแผ่น พี วี ซี กับกาว พี วี ซี นี่ครับ ผมสั่งมาจาก Lazada ครับ นี่ครับนี่เป็นแผ่น พี วี ซี ที่แถมมานะครับแล้วก็กาวเป็น บี ที ห้าห้า นะครับนี่ครับ บอลแท็กครับ บี ที ห้าห้า ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่า เผื่อว่าใครจะใช้จะได้สั่งมาใช้ได้นะครับเพราะถ้าใช้กาวยางมันจะปะไม่ติดนะครับนี่ครับเป็นกาวติดผ้าใบนะครับ บี ที ห้าห้า นี่ครับจาก Lazada ทั้งชุดนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอกาวแห้งไปลุยกันต่อครับไปสักทีอันนี้ action ดีแต่ปลาไม่กัด action ช่วยสาย ไม่ทีอ่ะ กัดลุดบ้างกัดพิษบ้างเรือรั่วแล้วบ้างมัวมาเนี่ย <laughs> เรือก็รั่ว เพิ่งเพิ่งปะได้เดียว แต่พลิกขึ้นวันเลยบาง <laughs> มัวมาแต่ ถ้าพลิกก็ได้เปียกันได้นี่สองคน เนี่ยนี่ปลาไม่เอาเร็วเอาเร็วด้วย <laughs> กัดทั้งตัวเลยเจ๊ เที่ยวนาจัง บ้าบอ
วันฝากไม่กินไม่เอาวัน
เออก็บอกแล้วว่าเหี้ยนี่ปลาไม่กัดใส่วะ พาพาพายน้องพายมันไปนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้บ่ายสามโมงนะครับผมตีมาด้วยเหยื่อใต้น้ำ เกือบสามชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ปลาเดี๋ยวฉันเปลี่ยนเป็น pencil แล้วกันครับ ลองดูอีกครับ ว่าจะได้ปลากับเหยื่อใต้น้ำหรือผิวน้ำครับวันนี้ กัดผิดตลอด มันใสอันนี้ pencil ก็ pencil ผมจึงเหยื่อนี่นะกัดติดได้เอาแล้ว
โอ้เร็วแล้ว
เออกัดแล้วกัดผิดแล้ว ใส่ <laughs> มันใส่สักที่นี่
จาก
อะผงแดงชูนมัน เมื่อเมื่อนคุมห้อยแบบนั้นผมแต่ผงแดงนะ
ไม่ใช่ตัวเท้าว่าเมียตีนี่
ตัวเท้าที่กัดสามจุดห้านี่ <laughs> เอาแล้วครับปลาไม่ติดติดคนเรา
นั่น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 
อะไร
ลักดำอยู่
ซา
ที่ที่จ้า
ตัวเล็กใช่ไหม โอเค pencil ก็ pencil ครับนี่ครับ pencil ครับ มา เอาเลยปลารับกันแล้วสักยก เอาเร็ว ช้าๆไว้ยึดให้มัน เอาทีมา นะตามยึดตามยึด ลูกดิก ตัวแต่เดียวเนี่ยลงไปอะ กันเร็ว เอาเร็ว
โอ้ยโดนโดนโดน
อืม
โดนแล้ว
น่าจะโดนแล้วครับ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
สามชั่วโมงครับ อืมซาจริงอะเนี่ย <laughs> มาแล้วครับ อ้าย เรียบร้อยครับเอาลังเช็ดเอาเอานั่นหลับก่อนเร็ว เช็ดเช็ดเช็ดเดี๋ยวลังข้องเต็มอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สากสายสวยครับเห็นไหมครับ โดน pencil นะครับผมตีใต้น้ำตั้งนานไม่กินสะเรื่องแล้วมันเช็ดเด้อเรือสะดำวะ เอาสะดำ เอาข้อออกเลยเนาะ ได้แล้วครับในที่สุดระวังไอ้นั้นนะเนาะ ตาเบ็ด นั่น อ้าสามชั่วโมงเราได้ปลาแล้ว
เลยครับแม่พี่
ไม่ <laughs> ปืนนะ ในที่สุดครับปลาสากนะครับนี่ครับ ปลาสากเรา งานตัวแรกเราครับปลาสากกับเหยื่อผิวน้ำครับ <laughs>
กัดกองเขาไปไปกิน
เออ ฟังได้ดีอะสักไม้ก่อนเอา ตรงนี้เลยเช็ดตีไปนี้เลยเนาะ เอา ตีตีตรงนี้เลยตีไปเลย ไม่ต้องหันตีเลยไม่ต้องหันตีเลย <laughs> ตีจนเจ็บนิ้วมาเดี๋ยวดูว่าคืนนิ้วเจ็ด หัวโกหุ้งโกเอาไว้นะ หุ้งโกอันเก็บเอาไว้ เอาเร็วอยู่เอาอยู่เร็วอยู่เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโดนแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยโอ้ยอย่างอย่างอยู่
ลุดไหมอย่างอยู่อยู่เดี๋ยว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  มาแล้ว
โอ้ยรุดตาเดือน
ตาเดือนี่ตัวใหญ่แล้วมัน หลุดครับ
ไอ้ย
ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวนะตัวแล้วตัวเป็นโลเลย หลุดครับผม บ้าบอปลาตาเดือน มันใหญ่แรงด้วยนะ นี่จะเอา ที่ไม่ได้ปลา เอาเร็ว
โตแล้ว
มาอีกแล้วครับ ปลาอะไรนี่ ไม่ใช่ซ่าเช็ด ทองแดง ตัวที่สองผมครับกับทองแดงครับนี่ครับเอาเช็ดได้แล้วแล้วเอา เดี๋ยวกูไปได้ปลดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกับทองแดงครับตัวนี้ครับสวยงามครับเห็นไหมครับ เป็นกับทองแดงนะครับ รางวัลความพยายามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ไม่ได้ปลดเมฆที่ช่วยจับไส้นี่ไปทีเดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเอา เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอา เรียบร้อยโอ้ <laughs> ตอนนี้ห้าโมงนะครับเราได้สากตัวหนึ่งแล้วก็มาได้กระพงแดงอีกตัวหนึ่งนี่ครับกินเหยื่อผิวน้ำนะครับวันนี้ สองแต้มแล้วครับครึ่งวันครับผมหาต่อครับ อย่างน้อยก็ได้ผงแดงแล้วเชด
อู้ยโดนแล้ว โดนแล้ว
อะไรอีก อะไรแล้วนี่มอง <laughs> ป้าไปแล้ว กระมองอีกแล้ว <laughs> กระมองครับคราวนี้เดี๋ยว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 เจ็ดจับไปเนาะจับไป อืม อืม เดี๋ยวนะ ป้าไปแล้ว <coughs> ผิวน้ำผมมาอีกแล้วครับคราวนี้เป็นกระมองครับไซส์เล็กนะครับแต่ก็ต้องเก็บนะครับนี่ครับ กระพงแดงสาก แล้วก็ กระมองครับออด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 สามแต้มแล้วครับ โอ้โดน โอ้โดนครับของเชษโดนเอาเร็วโดดกันไปหมดเลยโอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เบาๆน้องเบาๆ
เลยลงไป
รุดได้ไหม เบาๆไม่รุดทีไม่รุดที เบาเบาเบา เบาไว้เบาไว้ เอา
เฮ้ย
หลุดครับเห็นไหมครับตาปอน ไอ้ยาก็ว่าแล้วไม่รุดที เฉย บ้าบอ
สองตัวเลย
เออ หลุดแล้วครับทาปอนนะครับ ก็ว่าแล้วถ้าเหยื่อปลักนะ ห้าโมงสี่สิบแปดครับ ตอนนี้นั่งรอตีปลาตาตาเดือนหรือปลาทาปอนนะครับขึ้นจิบครับเยอะมากครับ เมื่อกี้ของเชษที่หลุดไปก็คือทาปอนนั่นแหละครับแต่ว่าวันนี้ผมขอปิดคลิปก่อนนะครับ ก็วันนี้ หลุดไปหลายตัวครับได้มาสามแต้มครับกระมองเล็ก กระพงแดงเล็กแล้วก็ปลาสากตัวหนึ่งครับผมกับเหยื่อผิวน้ำนะครับเหยื่อใต้น้ำกันหลุดเยอะมากครับวันนี้แล้วก็รู เรือรั่วไปหนึ่งรูครับ ปะแล้วเรียบร้อยครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเรือ แต่ต้องพายสองคนจะสะดวกกว่านะครับแล้วก็ทำพื้นอย่างเงี้ยครับ มันจะยืนได้สะดวกกว่าครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำพื้นมันจะลำบาก แล้วก็จริงๆ ผมมีไม้ข้างล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ โดยที่ผมผูกเชือกข้างๆเนี่ยครับ กันพวกหอยติบดูคืนด้วยเนาะ หอยติบบาดท้องเรือนะครับ ก็วันนี้ได้ปลาแล้วครับ นิ้วแตกน้ำเลยครับ ตั้งแต่เที่ยงจนห้าโมงสี่สิบเก้าครับ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แต่ผมก็นั่งรอตาเดือนจิบตีไปสักพักก่อนครับผม สวัสดีครับ